สวัสดีครับท่านผู้ฟัง เรื่องของสติปัญญานั้นเป็นส่วนที่สำคัญในชีวิตของมนุษย์ทุกคนนะครับ เพราะในแต่ละวันนั้นเราต้องใช้สติปัญญาในการขบคิด แก้ไขปัญหาต่างๆในชีวิต ที่มีอยู่ในหลากหลายประเด็น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงาน การเงิน เรื่องของครอบครัว เรื่องของมิตรภาพหรือการขยายธุรกิจต่างๆ ซึ่งเรื่องของสติปัญญานั้น ก็เป็นที่ น่าสงสัยว่าสติปัญญามนุษย์นี้มาจากไหนกันแน่ เคยมีคนบอกว่าก็สืบมาจาก พ่อแม่หรือปู่ย่าตายาย ถ้าหากจะตอบแบบนั้นก็คงจะพูดไม่ได้เต็มปากนะครับ เพราะบางคน ที่มีความฉลาดระดับอัจฉริยะ แต่ปรากฏว่าก็มีพ่อแม่ที่มีสติปัญญาปานกลางเท่านั้นเอง แต่ในทางตรงกันข้าม บางคนพ่อแม่มีสติปัญญาสูงมาก เป็นถึงอาจารย์ ในมหาวิทยาลัย มีผลงานดีเด่น ผลงานวิจัยระดับประเทศ แต่ลูกกลับเป็นคนหัวช้า สอบเข้าเรียนที่ไหนไม่ติดก็มีนะครับ วันนี้ผมจึงได้รวมเอา พุทธพจน์ที่ได้กล่าวไว้ในเรื่องของสติปัญญา มาให้ ท่านผู้ฟังได้พิจารณากันนะครับ อย่างในโภชนทานสูตร ได้กล่าวไว้ว่า ผู้ที่ให้ปฏิภาณย่อมได้ปฏิภาณ ในพระธรรมบทก็ได้กล่าวว่า การให้ธรรมทานเป็นการให้ทานที่ชนะการให้ทั้งปวง หรือใน โสนทันทสูตรได้กล่าวว่า ปัญญามีศีลเป็นเครื่องชำระให้บริสุทธิ์ และในทางกลับกัน ศีลก็มีปัญญาเป็นเครื่องชำระให้บริสุทธิ์ด้วย ศีลมีในบุคคลใด ปัญญาก็มีในบุคคลนั้น ปัญญามีในบุคคลใด ศีลก็มีในบุคคลนั้น ปัญญาเป็นของบุคคลผู้มีศีล ศีลเป็นของ บุคคลผู้มีปัญญา และนักปราชญ์ ย่อมกล่าว ศีลกับปัญญาว่าเป็นยอดในโลก เหมือนบุคคลล้างมือด้วยมือ หรือล้างเท้าด้วยเท้าฉะนั้น นะครับ อันนี้ก็ เป็นสัจธรรมที่ทุกคนได้ ประสบมาแล้วนะครับ ผู้ที่มีศีลนั้นก็จะทำให้ มีปัญญาอยู่ในตัวเอง นะครับ ส่วนคนที่ไม่มีศีลนั้นสติปัญญาก็จะมืดทึบ หรือใน จุลกรรม วิภังคสูตรได้กล่าวว่า คนในโลกนี้จะเป็นชายหรือหญิงก็ตาม ถ้าเข้าหาสมณะ หรือพราหมณ์แล้วสอบถามว่าอะไรเป็นกุศล อะไรเป็นอกุศล อะไรมีโทษอะไรไม่มีโทษ อะไรควรเสพอะไรไม่ควรเสพ อะไรเมื่อทำแล้วเปล่าประโยชน์ ทำแล้วให้ผลเป็นทุกข์ตลอดไป อะไรเมื่อทำแล้วเกิดประโยชน์ ทำแล้วให้ผลเป็นสุขตลอดไป เมื่อเขาได้คำตอบ แล้วรับ เอาเป็นข้อปฏิบัติจนชั่วชีวิต เมื่อกลับมาเกิดเป็นมนุษย์อีกในภายหลัง เขาจะเป็นผู้มีปัญญามาก และในปสาทกรธรรมัทธิบาลีได้กล่าวว่า มีธรรมอยู่ข้อหนึ่ง ที่ใครก็ตามทำให้เจริญขึ้นในตน เป็นอันมากแล้วย่อมเป็นไปเพื่อได้ปัญญา ปัญญาเจริญปัญญาไพบูลย์ปัญญาใหญ่ ปัญญามากปัญญาลึกซึ้ง ปัญญาแก่กล้า ปัญญากว้างขวาง ปัญญาว่องไว ปัญญาเร็ว ปัญญาล่าเริงปัญญาแล่นปัญญาคม ปัญญาชำแรกกิเลส ธรรมะข้อนั้นคืออะไร ก็คือกายาคตาสติ คือการเอากายนี้เป็นที่ตั้งของการเจริญสติ ครับ ซึ่งอันนี้ก็เป็นตัวอย่างของพุทธพจน์ที่ได้กล่าว ในแง่ของสติปัญญาครับ ซึ่งที่ผมประสบ มาด้วยกับตัวเอง จากการรักษาศีล เป็นปกตินะครับแล้วก็มีการ เจริญกายาคตาสติก็คือการปฏิบัติสมาธิอย่างเป็นประจำนั้นก็จะทำให้ จิตเรามีกำลังและมีสมาธิสูง เอามาใช้ในการพิจารณากิจการงานต่างๆสามารถวิเคราะห์ปัญหาต่างๆและแยกปัญหาออกเป็นส่วนย่อยๆแล้วเราก็จะสามารถแก้ไขปัญหา อย่างแจ้งแทงตลอดได้เป็นอย่างดีนะครับอันนี้ที่ ประสบมากับตัวเองสำหรับมุมมองที่ได้ ไม่ใช่แค่การแก้ปัญหาเก่ง แต่ยังต้องเป็นนักตั้งคำถามด้วยนะครับ ถามแล้วเกิดมุมมองใหม่หรือ ถามแล้วจุดชนวนให้เกิดความอยากรู้อยากเห็น อยากศึกษาเข้าไปให้ถึงแก่นความจริงตัวอย่างเช่นพระพุทธเจ้าในสมัยที่ทรงเป็นเจ้าชายสิทธัตถะ พระองค์ท่านก็รอบรู้และแตกฉานสารพัดศาสตร์ตั้งแต่ครั้งทรงพระเยาว์ครับ แม้ปฐมฌาน อันเป็นสมาธิที่เข้าถึงได้ยากแสนยาก พระองค์ก็ฝึกสำเร็จตั้งแต่พระชันษาเพิ่ง7 ปี ที่สำคัญพระองค์ทรงตั้งคำถามและเห็นชีวิตของมนุษย์ ด้วยมุมมองที่แตกต่างจากคนอื่น สามารถตั้งคำถามที่สำคัญที่สุดในโลกได้เอง และค้นหาคำตอบได้เอง และที่สำคัญคือสามารถประกาศคำตอบสำคัญสูงสุดนั้นออกไปทั่วโลก จึงทำให้พระองค์ถูกจดจำไว้ว่าเป็นพระพุทธเจ้า ซึ่งแปลว่า ผู้ตรัสรู้ชอบด้วยพระองค์เองครับสำหรับชาวพุทธ ที่เข้าถึงปัญญาแบบพุทธนั้นจะรู้ว่าความฉลาดสูงสุดไม่ใช่เลข IQ ที่สูงสุด แต่เป็นการรู้จักโจทย์ ที่สำคัญที่สุดในชีวิตมนุษย์ คือทำอย่างไรจะพ้นจากความทุกข์และวัฏสงสารนี้ และคำตอบที่ได้จึงเป็นประโยชน์สูงสุด ตามรอยทางของพระพุทธเจ้า นั่นคือเส้นทางแห่งความพ้นทุกข์นั่นเองครับ กล่าวโดยสรุปแล้ว หนทางในการสร้างปัญญานั้น ไม่ได้เกิดขึ้นเองโดยธรรมชาติ แต่จะเกิดจากการ ตั้งข้อสงสัยหรือคำถาม แล้วรวบรวมวิธีการ หาข้อมูล ค้นหาคำตอบ แล้วเมื่อได้พบคำตอบแล้วก็จึงนำคำตอบนั้นมาใช้ในชีวิตของเรา เราจึงจะเป็นผู้ที่มีสติปัญญามากครับ สวัสดีครับ